สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ เทพคาร์รถขนเงินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะชี้เป้ารถคันไหน ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับแฟนเพจรถบ้านสุขใจครับวันนี้พามาชมครับหน้าย้อยแปะยิ้มนะครับจัดทรงลงแม็กสวยๆครับ ได้สีเดิมๆบางๆครับ บางๆทั้งคันครับพาชมภายใน สวยสะอาดสะอ้านครับ เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้ ภายในเดิมๆครับ เลขมาอยู่ 250,000 ครับผม ขับดีครับคันนี้จัดทรงลงแม็ก รายละเอียดเดิมๆครับ ภาษีไม่มีผุครับแต่เจ้าของดามเหล็กไว้นะครับดามเหล็กแข็งไว้นะครับ น่าจะบรรทุกใช้งานนะครับ ดามเหล็กแข็งไว้นะครับ ใส่เสริมเหล็กแข็งเรียบร้อยนะครับ ไม่มีผุครับรถไม่มีผุ เครื่องเกียร์ดีครับ ขับไกลสบาย ข้างในสวยงามอยู่ครับผม ได้ทรงเดิมเดี๋ยวพาชม เครื่องยนต์กันครับสีสันมีริ้วรอยบ้างครับแต่ได้รถสีเดิม ได้บางๆครับ เป็นหน้าย้อยแท้ครับตัวนี้ ไม่ใช่หน้าแปลงนะครับเป็นหน้าย้อยแท้ ได้เป็น power นะครับแท้จากโรงงานเลยครับ เดี๋ยวพาชมเครื่องยนต์กันครับ เครื่องฟิตติดง่ายครับ 2,500 ดีเซลนะครับเทอร์โบ ขับใกล้ขับไกลสบายครับขับดีครับคันนี้ ได้ซิ่งๆหน่อย สติกเกอร์ฝากระโปรงครับ หมุดเดิมดำครับโรงงานครับ power แท้นะครับ ใส่เทอร์โบนะครับมีเทอร์โบตัวนี้ใส่อินเตอร์มานะครับ ไม่ไอไม่ดันครับสบายสบายสติกเกอร์เดิมครับ ห้องเครื่องสวยงามครับ เดินเรียบๆนิ่งๆครับ หน้าตาเดิมอยู่ครับผม ไอสายซิ่งๆกับยุค 90 นะครับ เข้ามาชมรถได้ครับอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ